ความสนุกของการมีกล้อง Action Cam ที่คุณภาพดีและตัวเล็กเนี่ย มันคือ การ Creative หรือ Create มุมต่างๆในการถ่ายนะครับ อย่างอันนี้เนี่ย เราสามารถเอามันไว้ในตู้เย็นทำมุมต่างๆ เหมือนว่าเราหยิบอาหารออกมาได้นะ ก็เนี่ย กินนมกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ DJI Action 2 นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่ เรียกความฮือฮาได้มากในกลุ่มของพวกคนทำคอนเทนต์นะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ผมใช้นิยามคำว่ายำใหญ่อะมันเป็นการเอาข้อดีของคู่แข่งแต่ละรุ่นมารวมกัน แล้วก็ออกมาเป็นกล้องรุ่นนี้นะครับ ตัวกล้องจริงๆนะครับ มันเล็กๆแค่นี้เลย นี่นะ ข้างหน้าเป็นกล้อง ข้างหลังเป็นจอ ซึ่ง การรีวิวครั้งนี้ผมจะไม่เจาะลึกสเปคนะ เพราะว่าผมคิดว่าสเปคไปหาอ่านกันได้นะ แต่ผมจะพูดถึงการใช้งานจริง แล้วก็ประสิทธิภาพหรือว่า feeling ต่างๆนะครับ กด เปิดอย่างนี้ ปุ่มมีปุ่มเดียวนะ ซึ่งเป็นปุ่มเปิดแล้วก็เป็นปุ่มชัตเตอร์ในตัวด้วย ทำให้มันดูไม่ค่อยงง แต่ในทางกลับกันการมีปุ่มเดียว บางคนก็บอกว่ามันควบคุม ยากไปหน่อยนึง แต่ส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะ ไม่ยากอะไร แล้วก็ UI ต่างๆนะครับ หน้าจอเนี่ยมันรับสัมผัสได้เร็วมาก ลื่นมาก นะ ซ้ายขวา ถือว่าเร็วเลย นะ แล้วก็ในตัวมันเองเนี่ยมี memory ที่อยู่ในตัวนะ 32 กิก ซึ่ง ถ้าอยากต่อเมมเพิ่ม ต้องต่อตัวโมดูลอื่นๆเพิ่ม ซึ่งโมดูลที่ว่าเนี่ยมันมี 2 แบบหน้าตอนนี้นะ อันนึงเป็นตัวแบบเสริม อีกอันนึงเป็นหน้าจอเสริม ซึ่ง 32 กิกเนี่ย ก็ถ้าที่ผมเคยลองใช้มาเนี่ย ต้องบอกว่าถ้า record ที่ Full HD 1080p 30 เฟรม per sec เนี่ย จะได้สูงสุดที่ 55 นาที หมายถึงว่าไม่ใช่แบตเตอรี่นะ หมายถึงตัวพื้นที่ความจุมันเนี่ย ได้ 55 นาทีโดยประมาณนะครับ ซึ่งเวลาจะดูรายละเอียดดูตัวการ์ดเนี่ยรูดลงมา ปั๊บ แล้วก็กดไปที่รูปตัว SD ตรงนี้ จะเห็นว่ามันมีแยกเลยนะ แยกระหว่างตัว เมมภายในกับตัวการ์ดข้างนอก นะ ซึ่งการถ่ายวิดีโอสูงสุดมันอยู่ที่ 4K แต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าอยากจะให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุด ในการกันสั่นหรืออะไรต่างๆนะครับ ใช้ที่ 1080p 30 เฟรม per sec กำลังดีนะครับ เพราะว่า มันมีฟีเจอร์กันสั่น ที่ชื่อว่า Rocksteady ซึ่งค่ายนี้ตัว Rocksteady อ่ะมัน ค่อนข้างกันสั่นดีมากอยู่แล้วนะ แต่ที่มัน advance ไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบเลยคือตัว Horizon Steady ซึ่งหมายความว่าไม่ว่ากล้องจะหมุนยังไง จะตีลังกายังไง จะกระโดดจะเหวี่ยงยังไงก็ตาม ภาพที่ออกมาเนี่ย คลิปที่ได้เนี่ย มันจะเป็นระนาบขนานกับพื้นโลกเสมอ มันจะไม่ตีลังกาตามกล้องนะครับ อันเนี้ยเหมาะมากสำหรับคนที่ใส่ไว้ตรงอก หรือว่าแบบไม่ได้มองกล้องอ่ะ ต้องบอกอีกทีว่าคลิปเนี้ยผมเล่าในมุมของผมนะ ซึ่งเป็นคนทำรีวิวทำ Vlog ฉะนั้นผมก็จะพูดในมุมที่ว่า Vlog เป็นยังไง ถ่ายรีวิวเป็นยังไงนะ คงไม่ได้เอาไปพูดในเชิงที่ว่าเป็นกล้อง action หรือว่า extreme ผมคงไม่ได้ใช้อย่างนั้นนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยตามสเปคเขาบอกว่าใช้ได้สูงสุดอยู่ประมาณ 70 นาที ใช้จริงอ่ะผมไม่เคยใช้ถึงหรอก เพราะว่ามันเปิดไปปิดไปชาร์จไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ มันกันน้ำด้วย สามารถโยนลงน้ำได้เลย แต่ด้วยความที่มันกันน้ำเนี่ยทำให้มันไม่มีช่องเสียบการ์ดเพิ่ม ไม่มีลำโพง แล้วก็ไม่มีช่องเสียบชาร์จด้วย ถ้าจะเสียบชาร์จต้องต่อโมดูลเสริมเท่านั้นนะ แล้วก็ไมค์ในตัวมี 1 ตัว แต่คุณภาพเท่าที่ลองมาก็ถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าอยากให้มัน advance มันดีมากๆเลย ต่อเครื่องกับตัวโมดูลที่มันเป็นหน้าจอครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้คุณมองเห็นหน้าจอได้อีกด้านหนึ่ง เผื่อจะเซลฟี่นะ แล้วก็สามารถใส่ micro SD card ได้ แล้วก็มีไมค์เพิ่มในตัวอีก 3 ตัว บวกกับตัวโมดูลหลักเนี่ย แปลว่าจะมีไมค์ทั้งหมด 4 ตัว ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่าตัวกล้องตัวหลักไม่มีลำโพงนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้มีลำโพงไว้ฟังตัวคลิปที่เราถ่ายมาเนี่ย ต้องต่อจอเสริมนะครับอ๋ออีกอย่างที่ต้องบอกคือกล้องตัวนี้ตั้งโหมด Pro ได้นะครับ ซึ่งโหมด Pro ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นการตั้งพวกค่าชดเชยแสง ค่า ISO อะไรต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือการตั้งค่าการรับเสียง เพราะมันสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็น mono หรือสตูดิโอหรือรับไมค์รอบทิศ หรือรับเฉพาะด้านหน้าหรือด้านหลัง มันเพียงพอเลยกับการใช้งาน Vlog ทั่วไปถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนที่ได้ลองแล้วชอบคือมันเป็นแม่เหล็กแล้วมันดูดแน่นมากนะ เนี่ยแล้วที่สำคัญคือมันติดแน่นหนึบมาก เนี่ยเขย่า ยังไงก็ไม่หลุดนะ ที่ไม่หลุดเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กใช่ไหมบวกกับตรงนี้มันจะเป็นเขี้ยวบีบถึงจะคลายออกได้ นะฉะนั้นมันจะเหนียวมากๆและที่สำคัญข้อดีของมันเลย มันมีสิ่งที่เรียกว่า hot swap หมายความว่าระหว่างที่เรา record อยู่เราต่อโมดูลเพิ่มได้เลย เดี๋ยวผมให้ดูนะ มัน record อยู่นะ ไฟกระพริบอยู่ แล้วก็ record อยู่ ผมจะต่อตัวหน้าจอด้านหน้าเข้าไป นี่นะ ก็จะเห็นว่ามัน record ต่อเลยนี่แหละคือการ hot swap ซึ่งมันดีมาก และเราก็สามารถมอนิเตอร์ตัวเองได้ มันเปิดปิดจอเฉพาะด้านได้ไหม มันทำได้นะ ตั้งใน option เลือกเปิดเฉพาะด้านได้นะครับ แล้วก็ถัดมาคือโดย default ของมันเลยเนี่ย มันจะล็อกป้องกันมือไปโดนระหว่างที่เรา record อยู่เนี่ย ซึ่งมันทำให้เราไม่ลั่นไปแตะจอด้านหลังหรือด้านหน้าระหว่างถือนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือ เราสามารถเลือกปิดไฟ LED ข้างหน้านี้ได้ด้วย ซึ่งการปิดไฟ LED อ่ะข้อดีอย่างแรกเลย ถ้าเราถือไปถ่ายข้างนอกเนี่ย มันไม่รบกวนคนอื่น ข้อดีอย่างที่ 2 คือ ในกรณีที่ว่าเราต้องถ่าย วัตถุหรือถ่ายกระจกอย่างเงี้ยที่มันสะท้อนนะครับ ถ้ามีไฟ LED ขึ้นมาเนี่ย มันสะท้อนกระจก ใช่ไหมแล้วภาพมันก็จะเพี้ยนไป ถ้าเกิดปิด LED เนี่ย เราก็จะได้ภาพที่มันเคลียร์ที่มัน clean กว่าเดิม เป็นภาพที่เราต้องการนะครับ ทีนี้โมดูลอื่นๆ นอกจากตัวหน้าจอที่มาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีอันแรกเลย เป็นตัวกาวที่เอาไว้แปะกับพวกรถยนต์หรือฝาผนังเรื่องต่างๆนะครับ ตัวกาวเนี่ยเขาจะเขียนบอกตรงฝาเลยว่า มันสามารถล้างแล้วใช้ซ้ำได้นะ ถัดมาก็คือขาตั้งมี 2 แบบ นี่ ซึ่งมันเป็นเขี้ยวเหมือนกันนะ เป็นแบบแม่เหล็กแล้วก็เป็นเขี้ยว นี่ หนึบเหมือนกันเขย่ายังไงก็ไม่หลุดเนี่ยนะ ดีมาก แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้ผมชอบมากเลย คือสร้อยคอ นี่นะ วิธีใช้นะครับ แยกชิ้นมันออกมาก่อน นี่นะ แล้วก็เอาตัวสร้อยคอเนี่ย เข้าไปไว้ในเสื้อ นี่ ไว้ปุ๊บ แล้วก็เอาตัวขั้วแม่เหล็กเนี่ยต่อเข้ากล้อง นี้นะ ก็แปะไปเลย เรียบร้อย แล้วจะบอกว่ามันหนึบมากนะ มันไม่ได้หลุดได้ง่ายนะ นี่นี่นี่ อ่ะ ประมาณนี้ก็ยัง ไม่หลุดนะ ก็คือถ้าเกิดเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อของ Uniqlo นะครับ ก็ไม่หนามาก ฉะนั้นมันติดได้ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะ ถ้าไม่อยากให้รบกวนคนอื่น ก็ตั้งค่าปิดเสียง ปิด LED มันก็จะสามารถเดินถ่าย Vlog อะไรต่างๆได้ แต่ข้อควรระวัง อย่าให้มันไปละเมิดสิทธิคนอื่นหรือ privacy คนอื่นนะครับ ก็ต้องระวังด้วยเรื่องนี้ ในแง่เนื้อไฟล์ต้องบอกว่าผมลองไปถ่ายเทียบมาละ ถ่ายในที่ outdoor ถ่ายในที่ indoor ถ่ายที่แสงน้อยนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อไฟล์เนี่ยมันก็ยังคือ Action Cam มันก็สู้พวกมือถือไม่ได้ อันนี้ผมพูดในมุมของคนทำ Vlog นะ เพราะว่าบางคนมีคำถามว่าเอามือถือถ่าย Vlog ดีกว่าไหมอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าถ้าเอาในแง่เนื้อไฟล์ พวกเนี้ย พวก Action Cam สู้มือถือไม่ได้หรอก แต่ในแง่ความสะดวกมันดีกว่ามือถือมาก ข้อดีอีกอย่างของความเป็นแม่เหล็กคือ มันเอาไปดูดติดกับอะไรก็ได้ที่มันเป็นเหล็ก อย่างเช่น เรียบร้อย ด้วยความที่มันเล็กมากใช่ไหมเราจะเมาส์ติดอย่างนี้ก็ได้อ่ะ หรือ ถ้าอยากถ่ายมุม top ลงมานะครับ ไปวางอะไรอย่างนี้ก็ได้ เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นมุมของการทำ Vlog ซึ่ง Vlog เนี่ยมันคือการเล่าเรื่องใช่ไหมครับ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไมค์ต้องดี ตัวนี้ตอบโจทย์ไมค์ดี ไมค์ตัวถือว่าดีมากๆ เป็นกล้องตัวหนึ่งที่ไมค์ดีมากๆนะครับ แล้วก็ภาพดีพอที่เล่าเรื่องได้ ตัวนี้ก็มีการสั่นที่มันดีมาก ฉะนั้นภาพมันจะไม่ค่อย shake มันจะดูไม่ปวดหัว ไม่ต้องไปต่อ gimbal นะครับ แต่ต้องบอกว่าด้วยข้อจำกัด มันเป็นกันสั่นด้วยซอฟต์แวร์ใช่ไหม ฉะนั้นพอมันเข้าในที่ indoor หรือที่แสงน้อย ถ้ามันสั่นมากอ่ะ ภาพมันจะดูเป็น ghost อ่ะ มันจะซ้อนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกตัว DJI Pocket 2 ที่ว่าเป็น gimbal แท้ๆอันนั้นอ่ะมันจะทำให้ได้ภาพตอนกลางคืนที่ดีกว่า ตอนนี้ผมก็อยู่บนดาดฟ้าของคอนโดนะครับ ซึ่ง ผม อยากจะรู้ว่าในที่ outdoor แสงเยอะเนี่ย ตัว DJI Action 2 จะมีคุณภาพของเนื้อไฟล์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องของแสงสี การถ่ายย้อนแสง แล้วก็การกันสั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยตัวที่ผมเอามาเทียบในครั้งนี้เนี่ยเป็น reference แล้วกัน เป็นตัว DJI Pocket 2 ซึ่งเป็นกล้องคนละประเภทก็จริง แต่เป็นกล้องที่ใช้ในการ Vlog นะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดจะเอามาถ่าย Vlog เนี่ย ตัวไหนมันจะเหมาะหรือว่ามันจะได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ซึ่งผมพยายามตั้งค่า 2 ตัวให้เหมือนกันนะ เริ่มจากการเดินเข้าหาแสงอาทิตย์แดดจ้าๆเลยประมาณสักบ่ายสามเนี่ย ซึ่งผมไม่สามารถมองเห็นหน้าจอได้นะตอนนี้คือ เพราะว่าแสงมันเข้าตามากๆนะ ตัว Action 2 เนี่ย ผมต่อเข้ากับตัว mod หน้าจอเสริมนะครับ ซึ่งจะทำให้ไมค์มันมีทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งไมค์มันควรจะดีขึ้น เดี๋ยวไปฟังดูว่าไมค์มันเสียงประมาณไหนนะครับ อันนี้ย้อนแสงบ้าง ดูจากหน้าจอนี่เหมือนว่าตัว Action 2 เนี่ยจะค่อนข้างหน้ามืดไปเลยนะ แต่ตัว Pocket 2 เนี่ยเหมือนว่าหน้าสว่างแต่ท้องฟ้าโอเวอร์ ก็เป็นคนละแนว นะ แล้วก็เดี๋ยวจะหมุนกล้อง ถ้าหมุนไม่เยอะเนี่ย ตัว Pocket 2 ยังเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดหมุนเยอะเกินไปเนี่ย มัน rotate ละ นะ ต่างจากตัว Action 2 ที่มันมีตัว Horizon Steady ที่มันจะ ทำยังไงภาพก็จะเป็นระนาบ อันนี้ลองเดินรอบในคอนโดผมนะ เพื่อจะได้ดูว่าถ้าเกิดแสงสีประมาณเนี้ย มันจะ ออกมาประมาณไหน นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองมาถ่ายปลาถ่ายอะไรต่างๆนะ ลองดู ปั๊บ อันนี้ผมถือในระยะที่เท่ากันนะครับ จะได้ดูว่าระยะโฟกัสมันประมาณไหน ห่างจากตู้ปลาตอนนี้ประมาณสัก10 เซน15 เซนประมาณเนี้ย นะ โอเค เดี๋ยวจะลองไปที่มัน low light กว่านี้หน่อย นะ ในจอเนี่ยเหมือนว่าตัว Pocket แต่ยังเห็นภาพอยู่บ้างนะ แต่ว่าเนื้อไฟล์เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ามันน้อยมันยับไหมหรือยังไงนะ เขาเปิดตัวรุ่นนี้พร้อมกับไมค์อีกตัวหนึ่งชื่อว่า DJI Mic ชื่อตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้อดีของไมค์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นไมค์ที่ไร้สายแล้วก็รับเสียงได้2ซอสก็คือสัมภาษณ์ได้2คนอ่ะพูดง่ายๆนะหรือว่าถ่ายรีวิวมีพิธีกร2คนได้ แล้วก็จุดที่คนชอบกันเยอะมากๆเลยก็คือเขาสามารถเปลี่ยนตัวหัวตัวพอร์ตเชื่อมต่อให้เป็น Type C ก็ได้ หรือว่าเป็น Lightning ก็ได้ และในตัวอย่างเขาเนี่ยหรือว่าบล็อกเกอร์เมืองนอกที่เขาได้ไปทดสอบแล้วเนี่ยเขาเอาตัว ไมค์ที่ว่าเนี่ยมาเสียบกับ Type C ตรงๆตรงนี้เลย ทำให้มันกลายเป็นตัวกล้องที่ว่าพร้อมใช้มากๆเพราะว่า มันมีไมค์ไร้สายในตัว กันสั่นได้ แล้วก็พกพาง่าย ถ้าเทียบกับการจัด solution ที่มันเต็ม steam ที่ว่าต้องถือ gimbal ตัวใหญ่ ใช้กล้องใส่ไมค์ตัวใหญ่ไร้สายอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยสะดวกกว่าเยอะ คุณภาพอาจจะไม่เท่ากล้องพวกกล้องใหญ่หรือว่ามือถือนะครับ แต่ว่ามันได้ในแง่ความสะดวก คุณสามารถถ่ายคอนเทนต์ได้ทุกที่
ไฟกระพริบละเป็นสีแดงนะ นี่คือการ record มา เรามากินนักเก็ตกัน ถ้าเราอยู่ร้านอาหารมันจะประมาณนี้นะ แสงไฟมันอาจจะไม่ได้เคลียร์มากสำหรับร้านทั่วไปมันก็จะ ตุ่นๆหน่อยนึง แต่มองในแง่ของการ vlog การเล่าเรื่องอะสบายเลย หรือจะให้ดีก็ ติดไฟเล็กๆไปอีกอันหนึ่งสวย
ถ้าเราไม่ใช้ไมค์ของตัว DJI Mic เราเอาไมค์ยี่ห้ออื่น รุ่นอื่นที่เป็น Type C มาเสียบใช้ได้ไหมคำตอบนะครับ ใช้ได้ ผมลองเอาตัว Rode Wireless Go 2 นะครับ ที่มันเป็นเสียบ Type C ได้เนี่ย ผมลองมาเสียบเข้าตัวนี้เลย ปรากฏว่ามันทำงานได้ปกติสามารถ record เสียงได้อย่างที่ควรจะเป็นนะ จุดที่ผมอยากให้ปรับปรุงเพิ่มนะครับ ใช้คำนี้ดีกว่าก็คือ ตัวหน้าจอมันไม่มีการ rotate หมายความว่า เวลาเราพลิกกล้องเงี้ย เห็นไหมว่าจอไม่ rotate ตามอะ UI มันไม่เปลี่ยนตาม ซึ่ง จะเห็นว่าตัวปุ่ม ตัว record เนี่ย มันมีข้างบนนี้ใช่ไหมตรงโมดูลกล้องเดิมๆกับตัวหน้าจอเสริมเนี่ยมันมีปุ่มอยู่ข้างบน ซึ่งมันควรจะถืออย่างนี้ได้ ถูกไหมในความแบบเป็น UX ในการใช้งานเนี่ย มันควรถืออย่างนี้ได้ ฉะนั้นจอมันก็ควรจะเป็นอีก เกิดอะไรขึ้น
ขอผ่าน จะผ่านไหม
เออนั่นแหละ ก็นั่นแหละคือ ถ้าเกิดจอมัน rotate ได้อะให้มันเป็นแนวนอนเหมือนปกติเนี่ย มันจะดีมาก แต่มันยังทำไม่ได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่า แล้วมันทำได้หรือเปล่านะครับ ถัดมาที่สื่อบ่นกันแบบเยอะมาก แต่ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ ต้องบอกว่า กล้อง Action Cam ที่ผมเคยเล่นมาตัวท็อปทุกรุ่นเนี่ยร้อนหมดทุกตัว heat หมดทุกตัว ไม่มีตัวไหนไม่ heat แต่ heat แล้วมันทำงานได้เสถียรอยู่ไหม record ได้ปกติไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งรุ่นนี้ เท่าที่เรามา heat แต่ทำงานได้ปกติ และเขามี option ที่มันเหมือนกล้องโซนี่ด้วยก็คือว่า ยินยอมให้มันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น คือปกติแล้วถ้ามันร้อนระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่ามันร้อนละ แม้ทำการ save ตัวเองปิดกล้องใช่ไหมแต่มันจะมี option ให้ตั้งเพิ่มว่า เรายินยอมให้มันร้อนกว่านั้นได้อีก เพราะเราต้องการให้มัน record ต่อเนื่องได้ไม่ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ในแง่ของการถ่าย Vlog เนี่ยต้องบอกว่า มุมมององศาของกล้องจริงๆอ่ะมันกว้างถึง 155 องศา ซึ่งเหมือนกล้อง Action Cam ทั่วไปที่มันกว้างมากๆใช่ไหมแต่พอกว้างมันตามมาด้วยขอบโค้ง distortion ทีเนี้ยถ้าเราเปิดโหมด dewarp หรือว่าเปิดโหมดกันสั่นตัวที่แบบ เป็น Horizon Steady เนี่ย ภาพมันจะถูก crop เข้ามาให้เป็นองศาที่ถูกต้องไม่มีขอบโค้ง ฉะนั้นมันเหมาะมากกับการถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายรีวิว ถ่าย Vlog นะครับ สุดท้ายเลย ซื้อดีไหม ถ้ามองในมุมของคนทำ Vlog ทำคอนเทนต์จริงๆ ไม่เอามา compare ไม่มาจับผิด ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้ดีมาก ส่วนใครที่ลังเลว่าจะซื้อตัว Action 2 หรือ Pocket 2 ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันใช้งานคนละประเภทกันเลยนะ โอเคละมัน Vlog ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัว Pocket 2 เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันเหมาะกับการโซโล่มากกว่า และคุณภาพไฟล์ดีกว่า Action 2 พอตัวเลย โดยเฉพาะที่แสงน้อยจะเห็นชัดเลยว่าตัว Pocket 2 อ่ะเนื้อไฟล์ดีกว่ามาก แล้วก็การทำหน้าชัดหลังเบลอร์มันดีกว่านะครับ ส่วนที่แสงเยอะ ความเป็น Action Cam อ่ะมันจะเก็บพวกท้องฟ้าได้สวยกว่า แต่ถ้าเอาเรื่องใบหน้าเราเนี่ยอัลกอริทึมต่างๆเนี่ยของตัว Pocket มันทำได้ดีกว่า ฉะนั้นถ้ามองว่าเอาทำ Vlog เนี่ย ผมยังเชียร์ Pocket มากกว่านะ แล้วก็ Pocket เองอ่ะเวลา pair ไมค์มันง่ายด้วยนะครับ แค่เปิดไมค์จบเลย แต่ถ้าเกิดมองว่าต้องการใช้งานมากกว่า Vlog หรือว่า มีกะว่าเอามือถือถ่ายอยู่แล้วเป็นตัวกล้องหลักตัวหนึ่งอันนี้เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็มองว่าตัว Action 2 เนี่ย มันเป็นกล้องที่น่าเล่นมากๆ คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีเวอร์ มันยังคือกล้อง Action Cam อยู่ แต่ด้วยความเล็กความสะดวกของมันเนี่ยทำให้เราได้มุมมองที่แปลกกล้องอย่างพวก Pocket 2 ทำไม่ได้ หรือมือถือทำได้ แต่ก็ไม่อุ่นใจในการเอาไปโยนลงน้ำหรือว่าไปตั้งในตู้เย็นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเทียบกับกล้องประเภทอื่นๆเนี่ย มันอาจจะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าเทียบกับกล้อง Action Cam ด้วยกันเนี่ย ผมมองว่า DJI Action 2 เนี่ยเป็นกล้องที่น่าเล่นที่สุดในตอนนี้ เพราะว่าไมค์ดี ภาพไม่ได้ด้อยกว่าคู่แข่งจนเกินไป คือมีเก่งกว่าในบางซีน แย่กว่าในบางซีนนะครับ และที่สำคัญเลยมันพกพาง่าย นี่ กล้องตัวอื่นคุณต้องใส่กระเป๋าใช่ไหมกล้องนี้ไม่ต้องเอาไปแค่นี้ได้เลย หรือถ้าอยากพกจอไปด้วยก็ใส่กระเป๋าไปต่างหากก็ได้ แค่นั้นเองง่ายๆ อยากถ่ายหยิบไปหยิบปุ๊บอ่ะนี่ถ่ายเซลฟี่ได้เลย เอาเป็นว่าถ้าสนใจนะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้ ลิงก์ซื้ออยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ